ทุกคนคะ กี้กำลังจะบอกว่าตอนนี้กี้กำลังถ่ายแม่น้ำที่อยู่บริเวณหน้าบ้านอยู่นะ ทุกคนเห็นปะ ใครจะเชื่อว่าบ้านที่อยู่ต่างจังหวัด ไกลโพ้นทะเลแบบนี้นะคะ จะมีบรรยากาศชิลๆ ก็คือมีแม่น้ำอยู่หน้าบ้านนะคะ ซึ่งปีนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ที่น้ำมันขึ้นมาขนาดนี้นะคะ ปกติเนี่ยขอดคลองลงไปนะคะ น้ำมาขึ้นมาแล้วก็บวกกับฝนตกที่ผ่านมา 3-4 วันที่มรสุมเข้า depression เข้าอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยทำให้น้ำมันเริ่มขึ้นมานะคะ บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดี ก็ เดี๋ยวพอน้ำลงมันก็จะเริ่มบรรยากาศไม่ดีแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า คือบ้านริมน้ำอะค่ะ มันจะอากาศดีก็ต่อเมื่อน้ำมันขึ้นมาเยอะๆแบบเนี้ย แต่ว่าทุกๆปีมันไม่ได้ขึ้นแบบนี้ตลอดนะ บางปีนี่ก็คือแบบโอ้โห น้ำลงไปครึ่งคลองอะนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือมันอาจจะดูว่าแม่น้ำมันกว้าง อันนี้คือเป็นแม่น้ำน้อยนะคะ มันแตกแขนงมาจากแม่น้ำ อะไรว่าทางสุพรรณบุรีเขาเรียกแม่น้ำอะไรก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยค่ะ สมัยก่อนเขาเดินทางทางเรือกันนะคะ ก็พายเรือกัน แต่ทุกวันนี้ก็ไม่มีเรือใช้กันแล้วนะคะ เราใช้ทางถนนกันนะคะ ทุกคนอาจจะมองว่าโหอากาศดีจังเลย <laughs> ต้องลองมาอยู่นะคะ <laughs> ต้องลองมาอยู่นะคะ แล้วทุกคนก็จะได้รับรู้ว่าการที่กี้อยู่ตรงนี้มันก็มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีนะคะ แต่เราก็ พยายามที่จะเบรนในส่วนของสิ่งที่มันไม่ดีให้มันเป็นเรื่องที่ดีได้นะคะ อย่างที่บอกว่า มันอยู่ที่แนวคิดอยู่ที่วิธีคิด นะคะ สิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะทำให้เราสบายใจในเวลาที่เราเดินออกมาหน้าบ้านแหละ แต่ว่าเวลาเดินออกไปหลังบ้านก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง คือที่นี่เขายังเรียกเป็นหน้าบ้านหลังบ้านกันอยู่นะคะ คือหน้าบ้านก็คือเนี่ยค่ะ ก็คือติดคลองแบบนี้ เพราะสมัยก่อนเราใช้ทางเรือใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้หน้าบ้านมันกลายเป็นทางด้านหลังบ้านไปแล้ว ก็คือที่เราต้องเดินออกไปติดถนนข้างนอกไปขึ้นรถข้างนอกนะคะ หน้าบ้านดูดีใช่นะคะ แต่หลังบ้านนี่ เข็ดเคี้ยวเคี้ยวฟันเลยนะคะ <laughs> อย่าให้เรา ทุกคนดูบรรยากาศไปเพลินๆนะคะ เห็นไหมคะแม่น้ำ จะบอกว่าเนี่ยเห็นผักตบชวาไหม ถ่ายแล้วก็ต้องให้เห็นความเป็นจริงด้วยนะคะ ไม่ใช่เอาแต่ความสวยงามขึ้นมาหลอกล่อมันไม่ใช่นะ อันนี้คือเป็นผักตบชวา ถามว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาผักตบออกไปเอาไว้อย่างเงี้ยดีแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าคุณเอาผักตบชวาออกไปทั้งหมดเนี่ย บางทีบางมันจะมีแบบขยะหรือว่ามีสิ่งอะไรลอยน้ำมาอย่างเงี้ย มันก็จะลอยเข้าไปที่ถุนบ้านเรานะคะ อย่างที่บอกว่าบางครั้งคนเราอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้นะแต่กี้ไม่ค่อยสนใจนะอย่างที่บอก อยากทำอะไรก็ทำ จริงๆจะพูดถึงผักตบชวาสักนิดนึงนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาบอกว่าใครนะเจ้านายของไทยเราใช่ไหมที่จำชื่อไม่ได้เลยนะใครก็ไม่รู้ เขา ไปเอาไอ้ผักตบชวานี่แหละมาจากที่ประเทศอื่นนะเขาบอกว่าดอกมันสวยจริงๆแล้วเวลามันออกดอกดอกมันจะเป็นสีม่วงอ่ะ เขาก็เลยเอามาเขาบอกตอนแรกเอามาแค่กองเดียวแหละเอามาแค่หน่อเดียวกองเดียวคือเอามาแบบคือยกเอามาปลูกอ่ะทีนี้มันเริ่มขยายเผ่าพันธุ์นะคะดูสิทุกวันนี้ผักตบชวาเพียบเลยแต่จริงๆแล้วคนที่เอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยก็มีนะ เขาก็ จริงๆเวลาต้นมันสูงๆอ่ะมันจะสูงมากนะคะสูงเป็นวาเลยเขาก็จะเอาไป ตัด แล้วก็เอาไปจักหมายถึงการผ่าเป็นสี่ เป็นหนึ่งต้นเนี่ยผ่าได้สี่เส้น แล้วก็ไปตากให้แห้งแล้วเขาก็เอาไปถักเป็นเครื่องจักสานอะไรก็ว่ากันไปนะคะนี่ค่ะ มันก็มีข้อดีของมันแหละนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คงไม่น่าจะเห็นแล้วล่ะเด็กรุ่นใหม่ๆทำกันเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ตบชวาไปถักๆนะเมื่อก่อนตอนกี้เรียนหนังสืออยู่เนี่ย โอ้โหออกไปพายเรือหาผักตบชวาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เอาไปถักๆกัน เรียนการฝีมืออะไรเงี้ยทำเองมั่งไม่ทำเองมั่งบางทีก็ให้แม่ทำไปส่งครูเลย <laughs> ประมาณนี้นะคะ โอเค ให้ชมบรรยากาศนะคะเช้าๆก็จะเดินออกมาตรงนี้สักแป๊บหนึ่งอะค่ะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเดินออกมาหรอกค่ะอย่างที่บอกนะคะเพราะว่า เดี๋ยวนี้ สภาพแวดล้อมในบริเวณต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่มองให้ไปเห็นตรงนู้นเลยนะเห็นไหมสุดไปนู่นเลยอะคลองมันเลี้ยวไปนู่นเลยนะคะ นึกภาพว่าตอนนี้มันก็ดูสวยงามอยู่หรอกนะคะเพราะน้ำมันขึ้นเยอะไงแต่ว่าพอเริ่มน้ำมันลงเนี่ยโอ้โหคุณจะเห็นความแตกต่างเลยว่าน้ำมันวูบลงไปเลยนะคะเหลือแค่ครึ่งเดียวนะคะ เหลือแค่ครึ่งเดียว เนี่ยค่ะสวยไหม มีเพื่อนหลายๆคนบอกว่าอยากจะมาเที่ยวบ้านอะไรเงี้ย กี้บอกไว้ตรงนี้เลยนะอย่ามาเลย นะคะคือไม่ใช่ว่าเราแบบ มีอะไรปิดบังหรืออะไรไม่ใช่นะแต่บ้านเราไม่พร้อมรับแขกนะคะเพราะว่า มันมีปัญหาจุกจิกจุกจิกนะคะทางเข้าทางออกมันไม่ค่อยจะสะดวกสบายแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากมีปัญหากับใคร ขนาดเราอยู่แบบไม่มีปัญหากับใครก็ยังชอบมีคนมามีปัญหากับเราเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาในการอยู่ร่วมกันของมนุษย์นะ นี่ โอเคค่ะ